ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Lung num นำเหรียญนะครับ หลวงปู่ศรีเทพอุดรนะครับ หรือพระมหาวิทยา นะครับธานินทโรนะครับ วัดพืชนิมิตร อำเภอคลองหนึ่งนะตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งก็อยู่ ใกล้ๆนี้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม นะครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับ เหรียญ หลวงปู่ศรีเทพอุดรนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เป็นเนื้อนวะ นะครับ เป็นเนื้อนวะ ขอบนะครับเป็นสันตั้งขึ้นนะครับ นี่ครับ ตรงกลางนะครับ มีรูปพระเดชพระคุณนะครับ หลวงปู่นะ นั่งขัดสมาธินะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ข้างบนนะครับ เขียนว่าวัดพืชนิมิตร ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะครับ ข้างล่างนะครับ เขียนว่า หลวงปู่ศรีเทพอุดรนะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ทำได้คมชัดมากนะครับ ข้างล่างหลวงปู่นะครับ นั่งนะครับ จะมีโค้ดตอกที่ชัดเจนมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ข้างหลังนะครับ ขอบนะครับขอบจะเป็นสันนะครับ สันตั้งขึ้นมานะครับ ตรงกลางนะครับ มีสาลิกาคู่นะครับ สาลิกาคู่นะครับ นี่ครับ มีสาลิกาหนึ่งคู่นะครับ ล้อมรอบนะครับมีอักขระยันต์นะครับล้อม สาลิกานะครับ นี่ครับ ว่าชัดเจนนะครับ ครับ รอยตัดนะครับก็ต้องเป็นแบบธรรมชาตินะครับ แบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับ รอยเจาะนะครับต้องแบบนี้นะครับ นี่ครับชัดเจนมากนะครับ บอกว่าเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่อีกหนึ่งเหรียญนะครับของพระเดชพระคุณ หลวงปู่นะครับ ศรีเทพอุดร นะครับ หรือที่เรียกกันว่า พระมหาวิทยา ฐานินทโรนะครับ วัดพืชนิมิต นะครับ นี่ครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่องลุงหนุ่มนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อให้กำลังใจนะครับ จะได้มี ทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้านะครับเรามาติดตามกันนะครับว่าลุงจะนำเหรียญอะไรมาให้ดูนะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปหน้านะครับเรามาพบกันนะครับ สวัสดีครับ